สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สาม สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแมนยูแชมป์สนามบรรยากาศดี นาโปลีตั้งค่าตัวโอซิมเฮนสุดแพง และก็เรื่องของสตาร์แมนซิตี้ส่ออำลาทีมพร้อมแล้วฟันครับ แมนยูแชมป์สนามบรรยากาศดี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคุมทีมของเอริกเทนฮาวได้รับการโหวตจากแฟนบอลทีมเยือนยกให้โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นสนามแข่งในพรีเมียร์ลีกที่มีบรรยากาศยอดเยี่ยมที่สุดเป็นระดับหนึ่ง โดยผลสำรวจนี้มาจาก Midnight ได้เผยผลสำรวจจากความเห็นจากแฟนบอลทีมเยือน ปรากฏว่าโอลด์แทรฟฟอร์ดได้รับเสียงโหวตเป็นระดับหนึ่ง ถึงแม้จะมีเรื่องข่าวเรื่องห้องน้ำชายมีปัสสาวะจะนองเต็มพื้นไปหมดก็ตาม ถึงกระนั้นมีการเผยรายละเอียดโดยว่าสาวกทีมนิวคาสเซิลเองออกเสียงโหวตให้สนามของแมนยูมากที่สุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนแอนฟิลด์ของทีมลิเวอร์พูลได้อันดับสอง เอมิเรตส์สเตเดียมของทีมอาร์เซนอลได้อันดับสาม ส่วนสนามที่มีผลโหวตระบุว่ามีบรรยากาศแย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกตกเป็นของสนามทีมบอร์นมัธ นาโปลีตั้งค่าตัวโอซิมเฮนสุดแพง ทีมนาโปลีตั้งราคาค่าตัววินเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าฟอร์มร้อนแรงสุดๆ เป็นมูลค่าแพงที่สุดตอนนี้ โดยมีข่าวว่าทางแมนยูเล็งเสริมทัพซัมเมอร์นี้เช่นกัน โดยนาโปลีต้องการขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ราว ห้าพันห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ซึ่งตั้งค่าตัวสูงกว่าแฮร์รี่เคนที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ราว สี่พันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท ที่ทางแมนยูก็เล็งไว้เหมือนกัน โอซิมเฮนซีซั่นนี้เจ้าตัวยิงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ประตูทุกรายการ และเจ้าตัวเผยว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ทำให้ส่งผลให้เจ้าตัวโดนลือว่ากับแมนยูว่ามีโอกาสย้ายไปมากที่สุด สตาร์แมนซิตี้ส่ออำลาทีม ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์สามรายการคงมาตรฐานไว้ได้ แต่ว่ามีเหล่านักเตะที่พร้อมอำลาทีมเรือใบหลังจบฤดูกาลนี้ และจะมีใครกันบ้างไปฟังกันครับ สกอตต์ คาร์สัน ผู้รักษาประตูวัย สามสิบเจ็ด ปี เป็นมือที่สามของทีม โดยสัญญาหมดลงช่วงซัมเมอร์นี้ และไม่น่าจะได้รับการขยายเวลาหลังจากที่ลงเล่นให้เรือใบสีฟ้ารวมทุกรายการแค่สองนัดเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากดาร์บี้เคาน์ตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า อิคาย กูโดกัน กำลังจะหมดสัญญาสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ และยังไม่มีท่าทีในการต่อสัญญาฉบับใหม่ และด้วยวัย สามสิบสอง ปีแล้ว ทีมอาจไม่เก็บไว้เล็งมองนักเตะใหม่จะดีกว่า พร้อมปล่อยแบบฟรีๆ โดยที่มีบาร์เซโลนาของกุนซือซาบี้พร้อมดึงตัวไปใช้งานต่อ เอเมริก ลาปอก มีสัญญาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าฤดูกาลปัจจุบัน ลาปอกหลุดมาเป็นตัวสำรองท้ายแถว ต้องรอต่อจาก มานูเอล อาคันจี นาธานาเก้ จอห์นสโต และรูเบน ดีอาส และแถมยังได้ลงเพียง หก นัดเท่านั้น และทางเรือใบเองพร้อมปล่อยตัวออก เบร์นาโด ซิลวา มีข่าวย้ายทีมบ่อยครั้ง หลังจบฤดูกาลนี้ เจ้าตัวมีสิทธิ์ย้ายออก ด้วยเจ้าตัวเหลือสัญญากับสโมสรอีก สอง ปี ทางสโมสรอาจเล็งปล่อยขายหาทุนมาซื้อจูดเบลลิงแฮมหรือเดแคนไลท์แทน ชูเอากันเซโลแน่นอนว่าทางทีมคงไม่เอาไว้ ปัจจุบันถูกปล่อยตัวให้บาเยิร์นมิวนิกยืมใช้งานอยู่ ทางเรือใบพร้อมขายโดยใช้ออปชั่นซื้อถาวรที่ราคา เจ็ดสิบ ล้านยูโร ประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ถึงแม้ว่าเสือใต้ไม่ซื้อก็มีทีมอื่นสนใจอยู่ดีอย่างบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด และเชลซี ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ